วันนี้ถึงแม้ว่าผมจะมอบหมาย งานต่างๆกระจายอำนาจไปบ้างแล้วก็ตามแต่ผมก็ไม่สามารถจะปัดความรับผิดชอบอะไรได้ก็ต้องทำงานกำกับดูแลให้ขวัญกำลังใจให้เจ้าที่อย่างต่อเนื่องถ้าเราบริหารอย่างเดียว เป็นไปตามรพจ.อย่างเดียวมันก็ไม่ก้าวหน้านะครับงานก็ไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลผู้ใต้บัญชาให้ดีที่สุด รวมความถึงในเรื่องของการให้รางวัล คนดีทำโทษคนไม่ดีใช้พระเดชและพระคุณควบคู่กันไป หลักการของผมก็คือนายต้องดูแลลูกน้องนะครับลูกน้องไม่จำเป็นต้องมาดูแลนาย ระบบการบริหารราชการระหว่างฝ่ายการเมืองกับข้าราชการมันจำเป็นต้องมีการปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างบุคลากรคุณภาพความซื่อสัตย์รวมไปถึงรูปแบบการปฏิบัติงานนะครับร่วมกันหน้าที่พันธกิจความริเริ่มการมุ่งไปสู่ผลสัมฤทธิ์การประเมินคุณภาพ เราต้องยอมรับกันว่าคนดีนั้นย่อมมีมากกว่าคนที่ไม่ดีนะครับเราต้องพยายามใช้คนดีในการทำงานหากทำไม่ได้ก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนจนกว่าจะได้คนดีซื่อสัตย์สุจริตจริงๆนะครับ ในการปรับย้ายข้าราชการในปัจจุบันในระดับ C10 และ C11 นั้นก็จำเป็นต้องใช้อำนาจของคสช.ในปัจจุบันไม่มีครม.นะครับเป็นการปรับย้ายตามความเหมาะสม เพราะนั้นในเรื่องของการปรับย้ายระดับต่ำกว่านั้นก็เป็นเรื่องของปลัดกระทรวงและหัวหน้าหน่วยงานเป็นการภายในต้องรับผิดชอบนะครับคสช.นั้น ในการปรับย้ายนั้นไม่ได้มุ่งหวังจะสืบทอดอำนาจหรือเปลี่ยนกลุ่มผลประโยชน์แต่ประการใดนะครับ แล้วเราพยายามจะแก้ไขเรื่องผลประโยชน์การทับซ้อนการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะนั้นก็เป็นการยากนะครับที่จะคัดสรรคนที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับสมัยใดยุคใดเข้ามาบริหารราชการเลย ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการปฏิบัติงานตามระเบียบตามรพจ.ตามข้อบังคับของทุกหน่วยงานเพราะนั้นถ้าเราตั้งใหม่ไปแล้วแล้วทำงานไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับในปัจจุบัน สำหรับการปฏิบัติงานของทุกหน่วยงานนั้นจะต้องมีความสัมพันธ์ทางการบังคับบัญชา การปกครองบังคับบัญชาคนนั้นมันจะเกี่ยวข้องใน3ส่วนด้วยกันคือ ตัวผู้บัญชาเองแล้วก็ผู้ร่วมงานแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็ผลสัมฤทธิ์จะไปตกอยู่กับประชาชนนะครับเป็นผู้ได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าระบบดีแล้วอะไรก็จะดีองค์กรที่ดีนั้นจะต้องมี ความริเริ่มรวดเร็วรอบคอบมีคุณธรรมและจริยธรรมทั้งในส่วนของบุคลากรและองค์กรทุกองค์กรนะครับยืนยันว่าคสช.จะพยายามสร้างระบบสร้างข้าราชการสร้างคนให้แข็งแรงเป็นข้าราชการที่ดีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ได้นะครับเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินนะครับในเรื่องการพัฒนาบุคลากรการเตรียมความพร้อมสู่อนาคตของประเทศไทย หลักการของผมก็คือว่า รัฐนั้นจะต้องดูแลคนทุกวัยนะครับทั้งเด็กเยาวชนวัยรุ่นผู้ใหญ่คนชราอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง มันจะต้องมีการวางแผนเตรียมความพร้อมสร้างความคิดที่เป็นระบบมีเหตุมีผลนึกถึงประเทศชาติก่อน สร้างจิตสำนึกอุดมการณ์ความรักชาติ ถ้าเยาวชนนักศึกษาก็จะต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่งดงาม เพื่อจะร่วมกันสร้างอนาคตโดยเราสามารถจะสร้างอนาคตของประเทศได้โดยไม่ต้องทำลายอดีตอันงดงามของเราทั้งสิ้นนะครับ เพื่อให้เป็นไปตาม การเจริญเติบโตตามยุคตามสมัยในปัจจุบัน ซึ่งในอดีตเรามีความงดงามมากมายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำลาย เลย วันนี้ผมก็รับทราบว่ามีการรายงานว่าสถานีวิทยุชุมชนบางแห่ง ไม่เปิดเพลงเคารพธงชาติหรือเพลงสรรเสริญพระบารมีวันนี้ผมให้ติดตาม ตรวจสอบนะครับ ก็ขอร้องว่าอย่าให้มีการกระทำความผิดดังกล่าว เพราะว่าอาจจะต้องถูกระงับการออกอากาศ เพราะถือว่าไม่ได้เคารพกฎกติกาของสังคมในปัจจุบัน ในเรื่องการศึกษานั้นการศึกษาหาความรู้นั้นจะได้มาจากหลายทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนในสถานศึกษา หรือเรียนด้วยตัวเอง หรือการไขว่คว้าหาความรู้จากภายนอก ผมคิดว่าทั้งผู้ปกครองครูและเด็กจะต้องมีส่วนสัมพันธ์กันนะครับ การสอนในห้องเรียนผมอยากย้ำว่าขอให้เป็นหลักมากกว่าการสอนพิเศษนะครับ ลดค่าใช้จ่ายของเด็กของผู้ปกครองลงเพราะมันเกิดความเดือดร้อนนะครับ โรงเรียน มีค่าใช้จ่ายในการเรียนสูงนะครับ สิ่งอุปกรณ์ต่างๆราคาแพง และมีการเรียนพิเศษอีกทำให้เด็กเนี่ยเป็นภาระ ในการเรียนสองช่วงเวลานะครับ ผู้ปกครองก็ต้องหาเงินมาจ่าย ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาในระบบการศึกษาของเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นผมได้ให้กระทรวงศึกษาเนี่ยไปปรับทั้งระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความผูกพันให้ได้ระหว่างครูผู้ปกครองและเด็กนักเรียน จะต้องมีความหวังดีต่อกัน ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ปรับตัวเข้าหากัน ตัวผู้ใหญ่เองนะครับ ผู้ปกครองก็ต้องเปิดโลกทัศน์ตัวเองให้กว้างขึ้น หาเวลาให้ได้ในการที่จะดูทีวี อ่านหนังสือติดตามข่าวสารทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาไปถึงไหนแล้ว นะเราก็จะลืมคนอื่น ลืมประเทศชาติ มองถึงแต่ตัวเองนะครับ คิดอะไรเองก็คิดไม่ได้ บางครั้งเนี่ยการที่เราดูแบบอย่างมาจากต่างประเทศ เช่นในทีวี อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือในหนังสือต่างประเทศนิตยสารอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นการลดเวลาของเราที่ไม่ต้องคิดมาก เพียงแต่เอามาประยุกต์ว่าจะทำยังไง ให้มันเกิดประโยชน์กับบ้านเมืองของเราได้ ข้อสำคัญทุกคนต้องคิดให้พ้นตัวเองก่อนนะครับ แบ่ง เฉลี่ยตามความเหมาะสมตามขีดความสามารถฐานะของตัวเอง คือ สถานะของตัวเอง แล้วก็ฐานะที่ตัวเองจะต้องมีต่อสังคมภายนอกด้วยนะครับ คนที่มีโอกาสนั้น หรือคนที่มีฐานะนั้นต้องคิดให้มากหน่อยนะจะได้ช่วยเหลือประเทศชาติได้อย่างแท้จริง คนมีรายได้น้อย โอกาสน้อย ก็จะต้องเริ่มคิดว่าเริ่มมีส่วนในสังคม เราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวไปตลอดไม่ได้ เพราะนั้นท่านต้องพร้อมที่จะเป็นผู้ให้และผู้รับให้ได้ในอนาคตนะครับ ในการศึกษาวันนี้ก็ได้มุ่งเน้นให้มีการนำเทคโนโลยีในการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และอินเทอร์เน็ตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงริเริ่มไว้แล้ว เพื่อจะกระจายไปยังสถานศึกษา ให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ในพื้นที่ชนบทพื้นที่ห่างไกล โดยให้มีการปรับปรุงครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้มาตรฐานเท่าเทียมกันทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ในส่วนของการปรับปรุงการบริหารงานของรัฐวิสาหกิจ วันนี้ก็ทุกคนทราบดีสังคมให้ความสนใจ การปรับเปลี่ยนรายชื่อคณะกรรมการต่างๆนั้น ขอเวลาให้ที่ผู้ที่ปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับได้ทำงานสักระยะหนึ่งนะครับนะหากว่าทำงานไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนใหม่ได้อยู่แล้ววันนี้ถ้าเราหาว่า เอาใครที่ไม่เคยทำงานกับใครเลยมาค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเอาคนที่ไม่มีประสบการณ์มาทำมันก็จะมีแต่เสียหายข้อสำคัญคือเราต้องควบคุมเขาให้ได้ควบคุมให้เขาอยู่ในกฎเกณฑ์ไม่แสวงหาผลประโยชน์ไม่สร้างความร่ำรวยของตัวเองและพวกพ้องประชาชนเดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าที่ควร วันนี้เราพยายามที่จะปรับปรุงให้คนไม่ดีที่มีอยู่น้อยกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมให้ได้นะครับเราคงไม่สามารถจะปรับคนทุกคนออกไปที่เราไม่พอใจไม่ชอบได้ทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของการจัดตั้งซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อกำหนดนโยบาย และมีมาตรการควบคุมการบริหารงานของคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจต่างๆให้รัดกุมมากขึ้นไม่ได้มุ่งหวังจะทำให้เกิดความเสียหายหรือไปรวบประโยชน์อะไรต่างๆมาสู่คสช.นะครับเราต้องการให้มีมาตรการควบคุมความโปร่งใสและความเหมาะสมของผลประโยชน์ที่จะเกิดแก่ประชาชนและชาติในระยะต่อไป เราจะปรับปรุงจัดระบบสัดส่วน ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับรัฐกับผู้ถือหุ้นและก็ประชาชนให้ชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของการปรับโครงสร้างพลังงานของไทยนั้นวันนี้มันมีความสลับซับซ้อนมากพอสมควร ก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนการหารือแล้วก็หา มาตรการหรือข้อตกลงใจที่ต้องดำเนินการต่อไปวันนี้ประชาชนเดือดร้อนนะครับอย่างไรก็ตามก็คงต้องช่วยกันฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายแล้วก็ปรับเข้าหากันด้วยหลักการและเหตุผล จากข้อมูลที่ถูกต้องตรงกันซะก่อนนะครับเพื่อให้การดำเนินการเป็นที่ยอมรับแล้วก็ถูกต้องเหมาะสมประเทศชาติประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง วันนี้คสช.กำลังพิจารณาในเรื่องของราคาพลังงาน เพื่อจะใช้เป็นการชั่วคราวนะครับก่อนจะมีการปรับปรุงโครงสร้างทั้งระบบ ในโอกาสต่อไป ในเรื่องของการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ปัจจุบันนั้นกระบวนการตรวจสอบเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันโดยคสช.นั้นดำเนินการไปได้แล้วประมาณ1เดือน โดย หากว่าพบมีแผนงานโครงการหน่วยใดมีความผิดปกติหรือมีมูลก็จะรีบนำเข้าสู่กระบวนการ ตรวจสอบต่อไปโดยทันทีนะครับปัจจุบันนั้น เราได้ พิจารณาในเรื่องของการคัดสรรคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน60วันเพื่อจะดำเนินการต่อไป ในการตรวจสอบโครงการทุกโครงการที่มีปัญหานะครับในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่ผ่านมานั้นเราก็ได้เริ่มมีการตรวจสอบบ้างแล้วก็มีบางส่วนที่ข้าวหายไปเป็นจำนวนถึง 8-9 หมื่นกระสอบมูลค่าประมาณ 60-70 ล้าน วันนี้ก็จะต้องเร่งตรวจสอบให้ได้โดยเร็ววันนี้ชุดตรวจสอบที่คสช.จัดตั้งไว้ประมาณ100 กว่าชุดนะครับก็จะตรวจสอบทุกพื้นที่ทั่วประเทศ รวมทั้งให้มีการตรวจสอบบัญชีย้อนหลังก่อนวันที่ 22 พฤษภาคมว่ามีความถูกต้องเพียงใด โดยดำเนินการคู่ขนานไปด้วยนะครับ ในเรื่องของความคืบหน้าเรื่องอาวุธสงครามวันนี้เจ้าที่ตำรวจทหารก็ยังคงปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการจับกุมได้ อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับจากการสอบสวนนั้นพบว่ามีความเชื่อมโยงมีบุคคลเกี่ยวข้องมากมาย จากในอดีตถึงปัจจุบันนะครับรวมทั้งกรณีโมเดลในจังหวัดต่างๆตามที่เป็นข่าว แล้วก็ในพื้นที่อื่นด้วย อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดคุยกันในโซเชียลมีเดียว่าเจ้าหน้าที่หมุนเวียนอาวุธมาสร้างภาพการจับกุมหรือไม่ขอเรียนว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะทุกอย่างนั้นได้มาจากการสืบสวนสอบสวน แล้วก็มีเป็นจำนวนมากนะครับจากผู้ที่ข้อมูลนั้นมาจากผู้ที่ถูกจับกุมทั้งสิ้นนะเราก็มีการสืบสวน แล้วก็ค้นหานะแล้วก็มีการพบตลอด